อันนี้เป็นอาการข้าวหัวงอก เป็นข้าวที่ออกรวงครับกำลังออกรวงแล้วก็ มีอาการแห้งทั้งรวงเลยสาเหตุนะครับเกิดจาก หนอนเจาะคอรวงนะครับ ถ้าเราดึงมันจะไส้ขาดหลุดมาอย่างนี้เลย แล้วมีรอยเจาะตรงนี้ นี่ครับการทำลายของหนอนเจาะคอรวง แนะนำให้สำรวจแปลงนะครับโดยเฉพาะตอนช่วงเย็นๆจะมีผีเสื้อสีครีมๆมาวางไข่ครับ ให้รีบฉีดสกัดใช้สารดูดซึมกลุ่มคอแลน คอแลนทานิลิโพแล้วก็ใส่คุมไข่ แล้วก็ยาน็อกนะครับ อันนี้หนอนกอหนอนเจาะคอรวงระบาด เขตอำเภอ โพทองแสวงหาเอ้ยแสวงอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง แล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หนอนเจาะคอรวงหรือชาวบ้านเรียกว่าข้าวหัวงอก ถ้าดึงในไส้จะหลุดเลย เดี๋ยวมาสำรวจแปลงนะครับผม